ปวดเข่าอะไรยังไงหรือเปล่าเจ็บปวด
ใช่ครับ
เจ็บปวดเจ็บปวด
เข่าคือเข่าไม่ดีตั้งตั้งนานมากแล้วครับ แล้วก็มีปัญหาของมันอยู่เรื่อยๆ คือบางทีได้ได้ action ที่เราทำอะไรก็แล้วแต่มันอาจจะผิดผิดผิดท่า มันก็จะมีปวดนะครับ อย่างเช่นอย่างอย่างตอนถ่ายละครอะไรเงี้ยตอนถ่ายเล่นะครับจำได้ว่ามันเป็นคิวบูเข่าก็เลื่อนเลื่อนไปพักหนึ่งแต่ก็ดีขึ้นครับ ตอนนี้มันยังผ่าไม่ได้เพราะติดละครอีกหลายเรื่องครับก็ก็ต้องสาเหตุมันตั้งแต่ตอนเด็กแล้วครับ ตอนสมัยเล่นกีฬาแล้วมันพลาดนะครับ
แต่ล่าสุดมันเป็นอะไรไหมคะมันไปซ้ำหรือว่าไป
เออมันมันเหมือนประมาณว่าด้วยรู้สึกจะถ่ายละครมั้งครับ หรือจะถ่ายหนังแล้วพอดีมันลงผิดท่าไปหน่อย ลงข้างขวาพอดีมันก็เลยจะเจ็บๆแปลบๆบ้าง
เป็นหนักไหมคะณตอนนี้
ใช่ครับ ไม่หนักมากครับยังเดินได้ปกติครับ แต่ว่าแค่แค่เรื่องวิ่งอะไรก็ต้องระมัดระวังนิดนึงครับ
อันนี้คือมันจะเป็นแบบเรื้อรังไปไปตลอดเลยไหมคะชอน
มันเป็นมานานแล้วครับคุณพี่มันมันเป็นมามานานพอสมควรมามากกว่าสามปีแล้ว แต่ผมไม่มีโอกาสได้ผ่าเพราะว่าถ้าผ่ามันต้องใส่อะไหล่เทียม แล้วมันก็ต้องทำกายภาพบำบัดเกือบสามเดือนแล้วใช้ชีวิตยากครับผมก็เลยผลัดมาเรื่อยๆ
แต่แต่ก็มี
หมอเคยบอกว่าไงบ้างไหมคะ
ก็เนี่ยแหละครับอาการแบบเขาเรียกเหมือนคนเข่าหลุดทั่วไป คือต้องระมัดระวังในการการเดินเส้นเอ็นเราเหมือนจริงๆมันมีมันห้าถึงหกเส้นตอนนี้ผมเหลือประมาณสองถึงสามฉะนั้นมันมันช่วยพยุงไว้มากกว่า ก็ไม่ได้ไม่ได้หนักหนาอะไรครับ เพราะว่าเราคุ้นเคยมานานแล้วอะไรเงี้ยแล้วผมก็ก็ระมัดระวังเท่าที่ระมัดระวังได้
ถ้าเกิดเราตัดสินใจไม่ผ่ามีผลกระทบอะไรยังไง
ก็เอ่อก็ <laughs> มันคงมีผลกระทบในในระยะยาวนะครับถ้าใช้ชีวิตอาจจะใช้ชีวิตยากขึ้นตอนแก่ แต่ตอนนี้ยังไม่มีผลด้วยด้วยวัยของเราหรืออะไรอย่างเงี้ยครับฉะนั้นผมไม่ไม่ได้ concern เรื่องนี้มากเท่าไหร่นะ
แต่เคยมีความคิดว่าอยากจะพักเรื่องเป็นราว
เรามีคิดจะเป็น
มีครับมีมีทางทางคุณแม่ก็บอกว่าเอออยากให้หลังจากปิดละครช่วงซึ่งน่าจะประมาณปีหน้าค่อยผ่าแล้วก็เราก็ถือว่าพักไปอยู่เมืองนอกแป๊บหนึ่งแล้วค่อยกลับมาหรืออะไรเงี้ยครับ
วางวางแผนไว้บ้างไหมคะตอนนี้
ยังไม่กล้าวางแผนอะไรมากครับคือตอนนี้ผมมีหน้าที่ทำงานใช่ไหมครับอย่างที่บอกแล้วก็สามเดือนนี้มันค่อนข้างจะแน่นมากแล้วแล้วเราไม่รู้เลยว่าละครเรื่องไหนจะ on ก่อนอยู่ดีละครผมก็เพิ่งมาทราบไม่นานว่าดอกไม้และพัดกรกับรักนะเป็ดโง่จะ on แล้วแล้วก็หนังเรื่องภาพยนตร์เรื่องมอซ่อนผีก็จะ on ในเดือนตุลาเช่นกันแปลว่าเดือนตุลาเนี่ยผมแทบจะขยับตัวค่อนข้างจะได้ยากฉะนั้นเราก็ต้องผัดไปแล้วว่าเออเราจะวางแผนพักตอนไหนอะไรเงี้ย
อย่างเราผลัดไปเรื่อยๆอย่างนี้เรากลัวว่ามันจะแบบเจ็บมากขึ้นไหมคะ
ก็เป็นปีหน้า
ไม่ไม่ขนาดนั้นครับคือช่วงหลังผมค่อนข้างระมัดระวังตัวนะครับคือไม่เดินเหินเยอะไม่วิ่งไม่อย่างละครบู๊เนี่ยเราจะบอกผู้กำกับตั้งแต่แรกแล้วว่าต้อง save เราประมาณนึงเพราะว่าเราเราไม่ได้เหมือนเด็กคนอื่นที่มันจะแข็งแรงขนาดนั้นเลย
ต้อง
อืม
แต่บูก็ยังเล่นได้ใช่ไหม
เลือกรับละครอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ
ต้องเลือกละคร
ด้วยครับไปเล่นละครบู๊มาแล้วรู้สึกว่า <laughs> มันยากสำหรับผมนะแต่ว่าก็สนุกก็คือเหมือนเราได้ลองละแต่ถามว่าชอบเป็นแบบพวกเมโลดราม่าอย่างเงี้ยอาจจะชอบมากกว่า
แต่คือบูก็ยังเล่นได้
ได้ครับได้ก็เดี๋ยวลองลองดูตอนในดอกไม้ลายพาดกรมัน on มามันจะมันก็จะปกติเพราะว่าผมก็ทำอย่างปกติอะไรไม่มีอะไร
ตอนที่บอกว่าปีหน้านี่จะประมาณช่วงไหนคะจะพัก
แต่แค่
เออถ้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเงาส่งน่าจะปิดประมาณกุมภามีนาผมก็ก็จะลาประมาณช่วงนั้นเดือนหนึ่งไปเขียนหนังสือด้วยก็ถือว่าไปพักตัวทีเดียวครับ
ไปที่อเมริกา
น่าจะอเมริกาไม่ก็ยุโรปนะครับน่าจะสองอันนี้เพราะมันมันเงียบ ไม่มีใครรู้จัก
ตอนนี้คุณแม่บ่นอะไรยังไงไหมคะ
เอ่ออย่างที่บอกไปครับทำงานหนักมากนะครับละครก็ถ่ายวิ่งแบบสับเรื่องไปมาอะไรเงี้ยก็เวลาอยู่ด้วยกันน้อยครับฉะนั้นเดือนหนึ่งจะหยุดได้แค่วันหนึ่งก็จะพาแกมาห้างอย่างวันนี้จริงๆก็อยากพาแกมาแต่ว่าด้วยด้วยมันเป็นวันจันทร์แกก็มีธุระของเขาแล้วก็ทำอะไรไม่ค่อยสะดวกก็เลยต้องรอเป็นเดือนหน้าแทนนะครับ
ไปหาคุณหมอบ้างไหมคะชอเขามีแนะนำแบบนอกจากผ่าตัดเราต้องดูแลตัวเองยังไงบ้าง
เรื่องของการรับประทานอาหารครับพวกอาหารบำบำรุงอย่างพวกแคลเซียม ก็ยังต้องทานทานเรื่อยๆเหมือนเหมือน นมเหมือนที่คุณยายทานกันนะครับ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยผมก็ต้องทานเป็นปกติแคลเซียมเม็ดเออเป็นแบบแคปซูลอะไรอย่างเงี้ยปกติก็ทานครับไม่ได้อะไรมาก
แฟนคลับส่ง ของบำรุงอะไร
จริงๆเขาทราบแล้วก็ผมมันบอกเขาตั้งแต่แล้วมันไม่ได้เรื่องใหญ่อะไรเดินเหินได้ปกติดีครับถ้าสมมติเออพลิกล้มขึ้นมาอาจจะเป็นเรื่องใหญ่แต่ตอนนี้ไม่ไม่มีอะไรแล้วผมก็ค่อนข้างระมัดระวังตัวเพราะว่าเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาทำงานยากเดี๋ยวคนอื่นต้องมารอเราอันนั้นจะลำบาก อืม
ถือว่าได้ดูแลนะคะแฟนคลับ
<laughs> ผมขอบคุณทั้งแฟนคลับแล้วก็บรรดาทุกๆคนด้วย